สวัสดีอาจารย์จงจิตคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้ครับอาจารย์นี้ปริ้นไปตลาดมาครับ แล้วก็แวะซื้อผักนี่แบบนี้เลยอาจารย์ครับแวะมาให้อาจารย์ด้วยซื้อมาฝากอาจารย์
โอ้โหน่าสนใจมากเลยค่ะปริ้นโอ้โห นี่ผักหลากหลายสีมาก
ใช่
ของดีมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย
เขาบอกว่าผักนี่เป็นหนึ่งในอาหารครบ5หมู่ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ ผักเนี่ยมันนอกจากจะมีวิตามิน มีแร่ธาตุอะไรต่างๆแล้วเนี่ย ก็ยังมีกากใยอาหารซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย
ปริ้นทราบมาว่าอาจารย์เนี่ยชื่นชอบการทานผักนะครับ แล้วก็ชอบผักปลอดสารพิษมากๆเลย แล้วก็อยากจะขอทราบความรู้จากอาจารย์ด้วยเกี่ยวกับเรื่องราวของพืชพันธุ์ผักหลากหลายสีสันเนี่ยว่าคุณค่าทางโภชนาการของผักเขาเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
อืม ปริ้นรู้ไหมคะว่าผักเนี่ยมันมีคุณค่าและมีประโยชน์มากจริงๆนะคะ ตัวอย่างเช่นผักเนี่ยมีไขมันต่ำนี่เด็กๆชอบเลยนะคะวัยรุ่นชอบเลยเพราะว่ามันทำให้ไม่ค่อยอ้วน มีไขมันต่ำแล้วก็มีคอเลสเตอรอลน้อยมากๆคือเกือบจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องของเนาะไขมันในเลือดที่หลายๆคนเกรงกลัวนั้นก็จะไม่มีปัญหา แล้วนอกจากการที่จะมีไขมันต่ำและคอเลสเตอรอลต่ำแล้วเนี่ยค่ะผักก็ยังมีแร่ธาตุนะคะแล้วก็วิตามินอย่างแร่ธาตุเนี่ยอย่างโพแทสเซียมนะก็เป็นแร่ธาตุที่มีคุณประโยชน์นะคะการบริโภคพืชผักที่มีโพแทสเซียมเยอะมันก็จะช่วยในเรื่องของความควบคุมความดันโลหิตและที่สำคัญเมื่อมันมีโพแทสเซียมสูงเนี่ยแต่มันมีโซเดียมต่ำเพราะฉะนั้นปริ้นคงจะเคยได้ยินเนาะที่เขาพูดบอกว่าอะไรนะว่ารสหวานมันเค็มอ่ะเคยได้ยินไหม
ใช่ครับ
อันนี้เลยมันก็เกี่ยวกับเรื่องโซเดียมเรื่องอะไรแหมทุกคน วันนี้ก็ตื่นตัวกันที่จะต้องลดโซเดียมอันนั้นก็จะเป็นประโยชน์ที่ดีของผัก
เมื่อสักครู่นี้นะครับอาจารย์บอกว่าผักเนี่ยมีคุณค่าคือมีโพแทสเซียมที่สูง แต่มีโซเดียมต่ำและที่ในเรื่องของวิตามินครับอาจารย์เราได้ยินกันมาโดยตลอดเลยว่าผักเนี่ยอุดมไปด้วยแร่ธาตุแล้วก็วิตามินเป็นอยากรู้นิดนึงครับว่าผักแต่ละชนิดแต่ละเฉดสีนะครับอาจารย์มีวิตามินอะไรอย่างไรบ้างครับ
สำหรับความโดดเด่นนะคะอย่างเช่นเราเห็นผักในตะกร้านี้เราเห็นเฉดสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีแดงนะคะเฉดเหล่านี้มันบ่งบอกถึงการที่มีสารคาโรทีนอยด์เยอะ
ครับ อืม
แล้วเวลาพวกคาโรทีนอยด์ที่อยู่ในพืชผักเนี่ยค่ะเวลาเราบริโภคเข้าไปปั๊บเนี่ยมันกลายไปเป็นวิตามิน A ซึ่งเป็นวิตามินที่มีคุณค่าและมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตแล้วก็เรื่องภูมิต้านทานของร่างกายด้วยค่ะ
นี่ศัพท์ใหม่เพิ่งรู้จักเลยครับอาจารย์คาโรทีนอยด์ใช่ไหมครับเมื่อสักครู่นี้
ใช่
ว่าเราต้องกินไปก่อนกินผักเข้าไปปุ๊บก็จะมีสารคาโรทีนอยด์แล้วก็จะแปลเป็นวิตามิน
อืม
A
ถูกต้องค่ะ
แต่มันยังมีวิตามินอื่นๆอีกไหมครับอาจารย์ครับ
บีค่ะนะอย่างเช่นเป็นเห็นสีเขียวอย่างเงี้ยค่ะ ผักเขียวเนี่ยจะมีสารที่เรียกว่าโฟเลต นะคะหรือว่าในทางยาเขาเรียกว่ากรดโฟลิกซึ่งเป็นหนึ่งในวิตามิน
อ๋อ
B แล้วนอกจากนั้นเนี่ยค่ะพวกนี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไปเอาจะออกแนวเป็นผลๆนิดนึงก็จะมีวิตามิน C เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้เลยว่าผักนั้นเนี่ยมีทั้ง A B และ C ด้วย วิตามินครบเลยค่ะ
ก็ถ้าอยากร่างกายแข็งแรงก็ต้องหมั่นรับประทานใช่ไหมครับอาจารย์ให้ครบทุกเฉดสีแบบนี้
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งคำถามครับอาจารย์คนเราเนี่ยมักจะพูดกันว่าเราเนี่ยต้องกินผักให้ครบทั้ง5สีตรงนี้เลยที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับเพื่อจะได้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออันนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมครับ
คือจริงๆความหลากหลายเนาะของสีสันเนี่ยอาจารย์ว่าประโยชน์ของมันเนี่ยด้านหนึ่งก็คือว่าเราอะสามารถที่จะเนาะเลือกมีความหลากหลายแล้วก็ไม่จำเจเนาะวันนี้เรากินสีนี้วันนี้เรากินสีนั้นมันก็เหมือนกับเป็นความ เพลิดเพลินความบันเทิงเพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะการรับทานอาหารเนี่ยเราควรจะมีความสุข นะเพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าเรื่องสีสันเนี่ยมันมาตอบโจทย์ในเชิงความสุขของมนุษย์อย่างที่อาจารย์เห็นปริ้นนำมาให้อย่างเงี้ยแหมอาจารย์ก็
ครับ
นะมีความ happy มีความสุขคือมันไม่รู้มันเกิดขึ้นเองแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างถ้าเป็นทางวิชาการจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบว่าบอกเป๊ะๆว่าจะต้องกินผักสีนั้นสีนี้อะไรไม่มีแต่ในทางวิชาการเขาเพียงแต่บอกว่าทานผักเยอะๆนี่ก็คือหลักการง่ายๆเพียงแต่ว่าเราชี้ชวนให้คนเนี่ยทานผักให้หลากหลายแล้วก็หลากสีเนี่ยเพราะว่ามันจะได้ไม่จำเจสมมุติว่ามันมีสารอะไรต่างๆที่อาจจะไม่พึงประสงค์ตรงนั้นเราก็จะได้เหมือนสับเว้น ระยะห่างกันไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้การได้รับสารอะไรต่างๆก็จะไม่สะสมเรื่องของพิษภัยต่างๆนี่ก็คือประเด็นของความหลากหลายของสีผักค่ะ
สรุปง่ายๆก็คือคุณจะบริโภคผักชนิดไหนก็ได้แต่ถ้ากินครบ5สีเนี่ยก็เป็นเรื่องดีแต่ถ้าสมมุติว่าคุณอยากไม่ชอบสีนี้จะกินสีนี้อย่างเดียวหรือว่าจะกินเฉพาะ2สีนี้
ถูกต้องค่ะ ได้เหมือนกัน
ก็ได้หมดเลยแต่ขอบริโภคแล้วกัน
ใช่ค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งครับอาจารย์หลายๆคนเนี่ยเขาชอบบอกว่าในผักเนี่ยมันก็มีส่วนประกอบหลากหลายส่วนนะครับในผักเราจะเลือกบริโภคส่วนไหนดีอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นก้านดอกใบกินส่วนไหนถึงจะได้ประโยชน์มากที่สุดครับ
ใช่ จริงๆเป็นคำถามที่ดีนะคะเพราะว่า ความหลากหลายอย่างเช่นเราเห็นตรงนี้มันเหมือนเป็นฝักเนาะนะเป็นออกแนวเป็นผลนะ
ใช่ครับ อืม
คะตรงนี้เป็นผลตรงนี้เป็นยอดเนาะตรงนี้เป็นเหมือนรากหัวอย่างเงี้ยค่ะงั้นเราจะเห็นความหลากหลายของพืชผักเนี่ยอาจารย์คิดว่า
อา
ในทางวิชาการเราเนี่ยเราก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกๆขนาดนั้นแต่อย่างไรก็ตามอาจารย์คิดว่าสิ่งเหล่านี้มันตอบโจทย์ในเรื่องของเวลาเนื้อสีสัน texture ของมันเนี่ยเวลาเราเอามาปรุงอาหารเนี่ยมันจะทำให้เกิดเนื้อที่หลากหลายกรุบกริบ
อืม
บางอย่างเนี่ยมันเป็น พวกหัวอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราเอามาผัดแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่านะเคี้ยวแล้วมันก็อร่อยใช่ไหมคะในขณะที่ผักใบอย่างเงี้ยมันไม่กรุบกริบเนาะแต่มันให้ประโยชน์อย่างเช่นที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังเรื่องของโฟเลตเรื่องของวิตามินต่างๆนะคะคาโรทีนอยด์ต่างๆก็เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะจากสารพันประโยชน์ของ พืชผักเนี่ยแล้วก็สารพัน ส่วนของผักที่เราทานได้เนี่ยอาจารย์คิดว่า ประเด็นก็คือมันตอบโจทย์ในการที่เราจะเลือกหยิบและเลือกเอามาปรุงอาหารบางคนเนี่ยเขาใช้ดอกซะด้วยซ้ำไปเนาะดอกสโหนดอกขจรเอามาแกงส้มโอ้โหอร่อยเพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าความหลากหลายเหล่านี้มันช่วยตอบโจทย์คือมันเป็นความเรียกร้องอ่ะคือเราควรจะกินผักเพราะฉะนั้น
เอามาผัดเอามาใส่ไข่เจียวนะอาจารย์
ธรรมชาตินี่ก็ตอบโจทย์เราหลากหลายอย่างเพื่อให้เราสามารถที่จะนำผักไปปรุงอาหารได้อย่างอร่อยอร่อย
สรุปก็คือบริโภคส่วนไหนก็ได้ใช่ไหมครับอาจารย์จะกินส่วนก้านส่วนดอกได้หมดเลย
ได้หมดเลยค่ะ
แล้วแต่เราจะดีไซน์เมนูอาหารวันนั้นยังไง
ใช่ค่ะ
พอเราเริ่มหันมากินผักแล้วเนี่ยครับอาจารย์อีกหนึ่งคำถามที่ตามมาแน่ๆเลยเราจะกินผักในปริมาณไหนดีที่จะมันพอเหมาะพอควรแล้วก็พอดีต่อร่างกายเราที่ต้องการครับ
ตรงนี้แหละค่ะนี่แหละเรามาถึงจุดเพราะว่าอาจารย์คิดว่าใครๆก็เนาะรู้ประโยชน์ของผักใช่ไหมแหมเราบรรยายกันไปมากมายไม่จบไม่สิ้นแต่ว่าเอ๊ะกินเท่าไหร่เนาะจะกินปริมาณเท่าไหร่แม้แต่นะคะ
ใช่ครับ
กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ยังจะต้องคิดวิธีว่าเอ๊ะจะพูดกับคนยังไงดีอะว่าจะต้องกินผักมากน้อยแค่ไหนสมัยก่อนนะคะเขาจะมีโภชนะบัญญัติบอกว่ากินผักให้มากกินผลไม้เป็นประจำประชาชนก็ไม่รู้อีกเสร็จแล้วก็ต่อมาก็เป็นธงโภชนาการบอกว่าผักเนี่ยอยู่ที่ฐานธงก็ต้องกินกว้างๆงงอีกคนในที่สุดนะคะผักนั้นก็ถูกจัดเข้ามาอยู่ในจาน นะคะเขาจะมีจานตัวอย่างหรือจานจำลองอะค่ะที่จะบอกปริมาณของผัก
เพื่อมาแยกสัดส่วนของผักอย่างเงี้ยเหรอครับอาจารย์ว่าบริโภคขนาดไหนถึงพอดี
ใช่เพราะว่าจริงๆเหมือนกับว่าพอเราพูดธง เราก็ไม่ได้กินธงเนาะ
เออ
คือมันก็ไม่เห็นภาพอีกใช่แต่พอเป็นจานปั๊บเนี่ยมันก็คือจานข้าวจานอาหารที่คนรับประทานเขาก็เลยจัดมาเป็นสูตรที่เรียกว่า211
<laughs> ก็จะนึกภาพยากนิดนึง อืม 211 ยังไงครับอาจารย์วันนี้เราไม่มีจานซะด้วย
ใช่ ถ้าอย่างนั้นอาจารย์ขออนุญาตนะคะนี่นิดนึง
ทำไมครับ
นะคะอาจารย์มีจานอาจารย์มีจานเตรียมมาว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะพี่จะเห็นว่าตรงนี้นะคะเป็นจานตัวอย่างที่แบบว่าเหมือนกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาบอกว่าจานข้าวธรรมดาที่คนเรารับประทานเนี่ยนะคะเราก็แบ่งเป็นจริงๆก็แบ่งเหมือนแบบ4ส่วนนะคะแต่ตรงนี้เป็น2ส่วนตรงนี้3
โอ้เตรียมมาจากบ้านเลย
4นะคะคนเราก็ทานข้าวแป้งสัก1ส่วนโปรตีนสัก1ส่วนแต่ครึ่งจานเนี่ยค่ะเป็นผักเพราะฉะนั้นคิดดูสิคะว่าความสำคัญของผักอยู่ถึงครึ่งจานตอนนี้เห็นภาพไหมนะคะว่าปริมาณที่เราควรจะทานเนี่ยมันเป็นยังไงและปริ้นเองล่ะปริ้นทานผักถึงครึ่งจานหรือเปล่าเอ่ย
อ๋อ แค่นี้ก็พออาจารย์ ไม่ใช่ตรงนี้ทั้งหมดอาจารย์ริมแค่นี้พอ
ค่ะแต่ว่า เราก็เหมือนกับว่าเป็นการเขาเรียกกระตุ้นแล้วก็หนุนเสริมกันว่าถ้าเราค่อยๆทานผักคือบางคนนะไม่ทานเลย
ใช่
เนาะมันก็แบบว่าโอ้โหให้เขาทานครึ่งจานฉันจะไหวเหรอเนาะแต่ว่าอาจารย์คิดว่าอย่างปริ้นพูดอะถูกละคือเราเริ่มจาก1 ใน 4ก็ได้เนาะแล้วค่อยๆเริ่มต้นอาจารย์เคยเห็นนะคนมาคุยให้อาจารย์ฟังบอกอาจารย์คะไม่ทานผักเลยมีคนไม่ทานผักเลยจริงๆ
อืม
ซึ่งมันน่าเสียดายเพราะฉะนั้นเมื่อเรามองเห็นจานตัวอย่างแบบนี้ที่เขากำหนดให้เราทานครึ่งจานเนี่ยเราอาจจะเริ่มเนาะตั้งแต่ประมาณอย่างนี้ใช่เหมือนอย่างปริ้นอย่างเงี้ยค่ะ
คือค่อยๆไปทีละสเต็ป เวลาที่เราบริโภคผักครับอาจารย์เรายังสามารถกำหนดปริมาณของเราเองได้แต่ว่าพระสงฆ์ครับอาจารย์เวลาที่ญาติโยมนำของมาถวายทำบุญตักบาตรท่านไม่สามารถกำหนดปริมาณเองได้ ในฐานะที่อาจารย์เป็นหัวหน้าโครงการสงฆ์ไทยไกลโรคครับอาจารย์พบว่าปัญหานี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วก็มีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็อย่างที่เราพูดเรื่องจานเมื่อสักครู่เนาะงั้นเราแนะนำให้คนทั่วไปเนี่ยบริโภคผักเนี่ยเท่ากับครึ่งจานแล้วพระสงฆ์นะคะเพราะฉะนั้นผลงานวิจัยของเราเนี่ยก็พบว่าพระสงฆ์เนี่ยได้รับการถวายอาหารในเรื่องของผักเนี่ยค่ะเป็นจำนวนที่น้อยเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นสิ่งที่โครงการเราเนี่ยก็อยากที่จะมารณรงค์เรื่องนี้นะคะก็คือว่าอย่างคนหลายคนจะสนใจว่าเอ๊ะผักเนี่ย
อืม
เวลาทำเมนูอะไรต่างๆมาให้พระเนี่ยจะทำเมนูผักยังไงล่ะเพราะว่าผักทำยากเนาะใช่ไหมคะนั้นก็ผักเสียง่ายเราก็เลยไม่ค่อยเห็นเมนูเหล่านั้นนะคะ
อ๋อเราถึงเห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับอาจารย์ว่าเวลาที่เขาใส่บาตรเนี่ยเขาก็จะใส่พวกแกงต่างๆเป็นส่วนมากแล้วก็ในแกงเนี่ยไม่ค่อยมีผักเลยมีผักน้อยมากมีเนื้อสัตว์ซะส่วนใหญ่อย่างนี้เราจะจัดการแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงครับ
เมนูที่เขาเรียกยอดนิยมเนาะที่ถวายกันก็ ของทอดนะคะแล้วก็เป็นพะโล้นะคะเป็นแกงเขียวหวานอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยเห็นผักเพราะว่าผักมันเสียง่ายอย่างที่ว่าเนี่ยอาจารย์ก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะมีเมนูที่เหมาะสมกับการที่เราจะเตรียมถวายพระสงฆ์ยกตัวอย่างเช่นผักเนี่ยค่ะแทนที่เราจะผัดให้มันเป็นแบบน้ำเยอะเราผัดแบบคลุกคลิก
น้ำน้อยๆให้พอมี่น้ำ
ใช ค่ะผัดเนี่ยคลุกคลิกเราสามารถที่จะทำเป็นพะแนง นะคะเราเคยเห็นพะแนงไหมคะเพราะว่าอย่างแกงเขียวหวานที่ทำกันอยู่เนี่ยน้ำมันเจิงใช่ค่ะแต่เมื่อเราเอามะเขือเอาผักเล็กๆต่างๆจะเป็น
อืม น้ำโชกเลยอาจารย์
พวกหน่อไม้อะไรก็ตามเนี่ยที่จะใส่แกงเนี่ยเราก็มาทำเป็นพะแนงซะมันก็จะแห้งๆแล้วเวลาที่เราบรรจุใส่ถุงเนี่ยค่ะทันเวลาที่จะไปถวายได้แล้วก็ไม่เสียง่ายหรือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะมันยังมีเมนูอื่นๆด้วยเราอาจจะทำผักเนี่ยแถมไปเป็นผักลวกเนี่ยใส่ถุงแยกต่างหากโดยทำให้น้ำเนี่ยมันแห้งๆหมาดๆอย่างนี้เป็นต้นค่ะเราก็จะสามารถที่จะลดเรื่องความเสี่ยงการติดเชื้อหรือผักดูไม่น่ารับประทานเนี่ยอย่างนี้ก็จะแก้ปัญหาได้เลย
เอาจริงๆอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปนะครับว่าผักเนี่ยมันเสียง่ายญาติโยมก็เลยไม่ค่อยนำผักไปถวายพระสงฆ์ให้ได้ฉันกันแต่ว่าจริงๆแล้วก็มีวิธีการอื่นๆอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วแหละก็เอาผักไปลวกก็ได้เหมือนกันเอาผัดไปผัดเอาผักไปทำเป็นแกงแบบคลุกคลิกก็สามารถให้พระสงฆ์เนี่ยได้ฉันได้เหมือนกันในมุมของพระสงฆ์แล้วครับอาจารย์ท่านมีความต้องการในเรื่องของการถวายอาหารในหมวดของผักมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยจากงานวิจัยของเรานะ เราควรจะได้มีมุมมองนี้ด้วยอ่ะคือจริงๆไม่ใช่ว่าท่านไม่ประสงค์ฉันผักหรือว่าท่านมีความเลือกอะไรไม่ใช่นะแต่โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยอาจารย์คิดว่าท่านเองท่านก็เหมือน คนทั่วๆไปเนาะก็มีความจำเป็นที่จะต้องฉันผักเพราะท่านก็ทราบอยู่ว่าผักนั้นมีประโยชน์ดังนั้นเนี่ย เป็นเรื่องราวที่ท่านเองเนี่ยท่านก็สะท้อนมาว่าท่านก็ได้รับผักเนี่ยค่อนข้างน้อยท่านก็จะพูดเยอะไม่ได้เนาะท่านก็แค่นี้ว่าสะท้อนว่าท่านได้รับผักน้อยดังนั้นนี่ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดว่าไม่ว่าจะเป็นผักกากใยต่างๆเนี่ยเราอาจจะต้องนึกถึงในการที่เราจะคิดเมนูหรือว่าคิดตัวอาหารที่เราจะไม่ว่าจะเป็นของคาวอาหารแห้งอาหารสดอะไรต่างๆที่เราจะเตรียมให้พระสงฆ์เนี่ย ระลึกถึงว่าต้องเพิ่มผักแล้วก็กากใยอาหารด้วยอะค่ะ
ก็คือเวลาที่เราไปตักบาตรทำบุญเนี่ยก็ต้องคัดเลือกนิดนึงคัดสรรนิดนึงหรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็เตรียมมาจากบ้านเลยทำเองไปเลยแล้วกันนะครับเอาจริงๆอย่างที่อาจารย์ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้บอกว่าผักเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็เสียง่ายใช่ไหมครับอาจารย์แต่ว่ามันก็มีวิธีการที่จะสามารถนำไปผลิตไปทำถวายพระสงฆ์ได้ไม่ว่าจะเป็นผ่านวิธีการเอาไปลวกเอาไปผัดคลุกคลิกก็ตามเนี่ยวิธีการเหล่านี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่เราจะทำให้พระสงฆ์ได้ฉันผักนั่นเองนะครับในข้อมูลการวิจัยของสงฆ์ไทยไกลโรคครับอาจารย์ ในด้านของพระสงฆ์เนี่ยพระสงฆ์มีความคิดเห็นท่านมีความคิดเห็นในเรื่องของญาติโยมที่มาถวายภัตตาหารเกี่ยวกับผักยังไงบ้างครับ
คือเวลาที่เราได้มีโอกาสเนาะที่จะได้สนทนากับท่านในเชิงลึกเนี่ยค่ะเราสามารถเจาะแล้วก็พบว่า จริงๆเลยเนี่ยญาติโยมถวายน้อยจริงๆนะคะแล้วปรากฏว่า คือมันเป็นสองด้านคือด้านหนึ่งคือ ทางเข้ามาเนี่ยญาติโยมถวายน้อยแล้วจริงๆท่านฉันเป็นอย่างไรนะคะปรากฏว่ามันตรงกันเลยค่ะข้อมูลเนี่ยมันแมทช์กันเลยค่ะระหว่างที่ญาติโยมถวายแล้วก็ปริมาณผักที่ท่านฉันก็แสดงว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันดังนั้นเนี่ย ถามว่า แปลกไหมจริงๆไม่แปลกหรอกค่ะเพราะว่าจริงๆคนไทยอ่ะข้อมูลที่มีการรายงานกันคนไทยก็ยัง บริโภคผักน้อยอยู่ค่ะนะมันเป็นกระแสเหมือนกันทั้งประชาชนคนทั่วไปญาติโยมฆราวาสต่างๆและพระสงฆ์ด้วยดังนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยเราที่เราอยากจะกระตุ้นรณรงค์เนี่ยก็คือทั้งถวายพระสงฆ์ด้วยแล้วก็ญาติโยมเนาะทุกคนเราเองด้วยอะค่ะเราก็สมควรที่จะได้ทานผักมากขึ้นเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ
อืม ใช่ก็คือเป็นประโยชน์ทั้งสองด้านแหละในการบริโภคผักก็เป็นประโยชน์ของตัวคุณเองด้วยแล้วก็ประโยชน์ของ
ใช่ อืม
พระสงฆ์ท่านด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
มีอีกหนึ่งเรื่องครับอาจารย์ต้นข้าวเนี่ยข้าวที่เกษตรกรเราปลูกเนี่ยอาจารย์สรุปแล้วเนี่ยเราจัดว่ามันเป็นพืชหรือเป็นผักครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะเพราะว่าคนไทยเนี่ยคือบริโภคข้าวเป็นอาหารหลักข้าวเนี่ยเราเห็นเป็นต้นใช่ไหมคะต้นไม้ต้นพืชมันเป็นธัญพืช
อื
เพราะฉะนั้นเวลาเขาจัดเนี่ยเขาจะจัดอยู่ในหมวดข้าวแป้ง
ม
แต่ว่าผักอีกหมวดหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามมันก็เป็นผลผลิตที่มาจากเกษตรการเกษตรแล้วก็นะคะเป็นพืชแต่ไม่ใช่ผักนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอาจารย์ได้มีโอกาสที่จะได้สนทนากับพระนะคะแล้วท่านเนี่ยก็บอกว่าโอ้ยบรรดาฆราวาสญาติโยมเนี่ยถวายพวกข้าวเนี่ยส่วนใหญ่เป็นข้าวขาวค่ะอ๋อไม่ใช่ข้าวกล้องคือถามท่านว่ามีบ้างไหมท่านบอกน้อยมากเลยมันนี่ก็เป็นเหตุที่ว่าอาจารย์เองเนี่ยอยากที่จะรณรงค์นะคะให้ฆราวาสญาติโยมเนี่ยหันมาถวายในเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งก็ดีข้าวสุกอะไรต่างๆที่จะถวายให้กับพระสงฆ์ก็ดีเนี่ยขอให้เป็นข้าวกล้องกันบ้างเพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพของพระสงฆ์ค่ะ
คือก่อนที่เราจะไปตักบาตรหรือว่านำภัตตาหารเนี่ยไปให้แก่พระสงฆ์ได้ฉันเนี่ยก็ต้องคัดสรรกันนิดนึงเพราะว่าสุขภาพของพระสงฆ์ท่านจะได้ดีด้วยแล้วก็ตัวเราเองก็จะได้บุญด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างในกรณีที่ญาติโยมอาจารย์อยากจะถวายผักแก่พระสงฆ์อย่างเงี้ยครับแต่ว่า
อืม
ในช่วงนั้นเนี่ยโอ้โหผักมันราคาสูงเหลือเกินราคาแพงมากเลยยกตัวอย่างเช่นหน้าแล้งอย่างเงี้ยครับอาจารย์ผักหาได้ยากผักขึ้นราคาเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงครับ
อืม ใช่ค่ะ คือเมืองไทยเราเนอะบางช่วงเนี่ยกินจงกินเจอย่างเงี้ยโอ้โหผักแพงกระฉูด
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์คิดว่าเราที่ปริ้นนำมาเนี่ยมันก็จะเป็นผักตามฤดูกาล
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยหลักการที่สำคัญนะผักของดีไม่จำเป็นต้องแพงนะคะ
อ๋อ
กินผักตามฤดูกาลเนี่ยมันจะช่วยใช
ก็คือสมมติว่าหน้าร้อนเราก็กิ่นผักชนิดนี้
ตามนั้นเลยนะคะ ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าในท้องตลาดมันจะเยอะและราคาก็ถูกมันเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาผักนอกเหนือฤดูกาลซึ่งมันอาจจะมีปัญหาเจ้าจุกกระจิกตามมาด้วยซ้ำไปนะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเรื่องผักเนี่ยนะคะหาเอาผักที่หาง่าย เอาผักตามฤดูกาลนะคะ มาปรุงอย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะดัดแปลงจะทำอะไรคือมันมีหลากหลายมากพอค่ะ ให้เราเลือกแล้วก็ปรุงมาเพื่อสุขภาพได้
สรุปแล้วเนี่ยผักในตะกร้าที่นำมาฝากอาจารย์ในวันนี้เนี่ยอาจารย์ชอบไหมครับ
ชอบมากค่ะ ก็เนี่ยมันเป็นผักเนี่ยใน แนวคิดของเราเลยมันเป็นผักตามฤดูกาลเป็นผักหน้าฝนจริงๆ
อ๋อ
ปิ้นดูสิคะอย่างเช่นตรงนี้เรามีชะอมโอ้โหทอดไข่อร่อย
ใช่
นะมีชะอม
ทำแกงส้มก็ได้นะอา
โอ้กวางตุ้งโอ้โหนี่ใส่ก๋วยเตี๋ยวเด็ดมากนะคะคะน้าเอ่ยนะคะแล้วก็จะมีกระเจี๊ยบอีกกิ๊บเก๋มีกระเฉดดูสิคะแค่เราแบบ sample เล็กๆแค่นี้เรายังมีความหลากหลายน่ากินมากเลยค่ะ
ก็ได้หลายเมนูแล้วนะอาจารย์ เพราะฉะนั้นใครที่อุทานว่าผักแพงเนี่ยให้กินตามฤดูกาลเอานะครับก็แก้ปัญหาตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
สุดท้ายนี้ครับอาจารย์ให้อาจารย์ฝากส่งท้ายกันนิดนึงถึงคุณค่าของผักแล้วก็ฝากถึงญาติโยมที่จะนำภัตตาหารเนี่ยรณรงค์ให้ญาติโยมนำภัตตาหารในส่วนของผักไปถวายแก่พระสงฆ์หน่อยครับ
ค่ะผักเนี่ยเป็นของดีนะคะมีแร่ธาตุวิตามินแล้วก็กากใยอาหาร บริโภคผักอย่างน้อยครึ่งจานและอย่าลืมนะคะนอกจากตัวฆราวาสญาติโยมทุกท่านแล้วถวายผัก กันให้มากขึ้นสำหรับถวายพระสงฆ์เพื่อสุขภาพของท่านนะคะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์จงจิตมากนะครับมาให้ความรู้เราอย่างมากเลยอาจารย์เรื่องของผักเนี่ยก็โอ้โหได้รู้เยอะแยะเลยผักในฤดูกาลนอกฤดูกาลกินผักอย่างไรให้ราคาถูกแล้วก็แถมสุขภาพดีด้วยนะครับ
ใช่
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรม หรืออากาศที่หายใจ หรือเป็นเพราะใครทำ